คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะ เวลาเราจะพูดภาษาอังกฤษ เราต้องใช้คำคุณศัพท์หลาย ๆคำมาขยายคำนามคำเดียวเนี่ย เออแล้วมันจะงง ๆ ว่า เอ๊ะ ต้องเอาคำไหนขึ้นก่อนดี อย่างแบบ a lovely little old house เออ อันนี้ฟังดูโอเค แต่พอสลับนิดเดียวเป็น an old little lovely house ทำไมมันฟังดูแปลก ๆ นะ วันนี้เราเลยจะมาเออเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันมีหลักการซ่อนอยู่เบื้องหลังการเรียงคำพวกนี้น่าสนใจมาก
ใช่เลยครับ เป็นเรื่องที่เอ่อหลายคนอาจจะมองข้ามไป คิดว่าวางๆไปก็ได้ แต่จริง ๆ มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ คือข้อมูลที่เราดูๆกันมาเนี่ย มันชี้ให้เห็นความต่างที่สำคัญมากๆเลย ระหว่างคำคุณศัพท์ที่เขาเรียกว่าบอกความเห็น opinion adjectives กับแบบที่บอกข้อเท็จจริง fact adjectives
อ๋อ ความเห็นกับข้อเท็จจริง
ใช่ครับ พวก nice beautiful delicious อะไรพวกเนี้ยมันคือความเห็นส่วนตัวของเราใช่ไหมครับ มันแล้วแต่คนมองจริง
จริงด้วยค่ะ เหมือนเวลาเราพูดเราก็มักจะบอกก่อนว่าเรารู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ สวยไม่สวย ก่อนจะบอกว่า เออ มันเป็นยังไงจริง
ๆ ใช่ใช่ครับ เหมือนเป็นธรรมชาติเลยนะ ที่จะเอาความรู้สึกหรือความเห็นนำมาก่อน แล้วค่อยตามด้วยข้อมูลที่เป็นเอ่อรูปธรรมจับต้องได้ ซึ่งมันก็ตรงกับกฎข้อแรกในข้อมูลเป๊ะเลยครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยคำคุณศัพท์บอกความเห็นจะมากกว่าคำคุณศัพท์บอกข้อเท็จจริงเสมอ
ๆ อืม อืม
เช่น ก็อย่างตัวอย่างที่เขาให้มา a nice long summer vacation เห็นไหมครับ nice เนี่ย ความเห็นมาก่อน long ที่เป็นข้อเท็จจริง หรือว่า delicious hot vegetable soup delicious ก็ความเห็นมาก่อน hot ที่เป็นข้อเท็จจริง
อ๋อ เข้าใจหลักการแรกแล้วค่ะ ชัดเจนเลย แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นกลุ่มคำคุณศัพท์ที่เป็นข้อเท็จจริงล้วนๆล่ะคะ แบบว่าต้องใช้หลายคำเลยเพื่อขยายคำนามคำเดียวเนี่ย ข้อมูลเขามีบอกลำดับไว้ไหมคะ
มีครับ มีลำดับที่เอ่อเขาใช้กันเป็นส่วนใหญ่เลยนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างนะครับ ลำดับคร่าวๆที่ข้อมูลแนะนำก็คือ หนึ่ง. ขนาดหรือความยาว สอง. อายุ สาม. สี สี่. แหล่งกำเนิดหรือว่าที่มา แล้วก็ ห้า. วัสดุ
โห มีเป็น step เลย
ครับผม เหมือนเราไล่จากลักษณะที่มันดูเอ่อเป็นภาพรวมก่อนขนาด แล้วค่อยๆ เจาะจงไปที่รายละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงพวกวัสดุหรือที่มา
ขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ เช่น a tall young man อันนี้ขนาด tall มาก่อน อายุ young หรือ a large wooden table ขนาด large มาก่อนวัสดุ wooden หรือว่า an old Russian song อันนี้อายุ old มาก่อนแหล่งกำเนิด Russian ถ้าหลายๆคำหน่อยก็ a small black plastic bag นี่ก็มาเลยขนาด small สี black แล้วก็วัสดุ plastic
ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่มีคำถามนิดนึงค่ะ อย่างขนาดกับรูปร่างล่ะคะ เช่นจะบอกว่าโต๊ะมันทั้งใหญ่ทั้งกลมเนี่ย เอาอะไรขึ้นก่อนดีคะ ใหญ่หรือกลม
คำถามดีมากครับ อันนี้ข้อมูลก็ระบุไว้นะครับว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ขนาดหรือความยาวอย่าง big, tall, long พวกนี้มักจะมาก่อนรูปร่างหรือความกว้างอย่าง round, thin, narrow
อ๋อ ขนาดนำก่อนรูปร่าง
ใช่ครับ ดังนั้น โต๊ะกลมตัวใหญ่ก็จะเป็น a large round table หรือถ้าผู้หญิงผอมสูงก็จะเป็น a tall, thin girl อ้อแล้วก็มีอีกประเด็นน่าสนใจจากข้อมูลครับ เรื่องสี ถ้าเกิดเราใช้หลายสีเนี่ย ต้องมี and มาคั่นกลางด้วยนะครับ
อืม เช่น
เช่น a black and white dress ชุดสีดำสลับขาวอะไรแบบนี้ แต่ว่ากฎการใช้ and เนี่ย ไม่ค่อยเอาไปใช้กับคำคุณศัพท์ประเภทอื่นนะครับ อย่าง a long black dress เราจะไม่พูดว่า a long and black dress นะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่คือการเรียงคำคุณศัพท์ก่อนคำนามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อยู่หน้าคำนาม
แล้วถ้ามันไปอยู่หลังคำกริยาล่ะคะ อย่างที่ข้อมูลเขาก็พูดถึงเหมือนกัน พวกคำกริยาอย่าง be, get, become หรือพวกที่เกี่ยวกับประสาทสัมผัส look, feel, smell, taste พวกเนี้ยมันมีหลักการต่างไปไหมคะ อย่างเช่น คุณดูเหนื่อยจัง you look tired เนี่ย
อ่าใช่ครับ จุดนี้ก็สำคัญเหมือนกัน แล้วก็เอ่อเป็นจุดที่คนมักจะสับสนกับคำวิเศษณ์ได้ง่าย ๆ เลย คือคำคุณศัพท์ adjective ที่ตามหลังคำกริยากลุ่มนี้ ที่เราเรียกว่า linking verbs เนี่ย มันจะทำหน้าที่บอกสภาพหรือคุณลักษณะของประธานนะครับ
อธิบายตัวประธาน
ใช่ครับ อย่าง you look tired คำว่า tired เนี่ย มันบอกสภาพของ you ใช่ไหมครับ หรือ I'm getting hungry คำว่า hungry ก็บอกสภาพของ I แต่ถ้าเราต้องการจะบอกว่าการกระทำนั้นๆน่ะมันทำอย่างไร อันนี้ต้องใช้คำวิเศษณ์ adverb มาขยายกริยา
อ๋อ คนละหน้าที่กัน
คนละหน้าที่เลยครับ ข้อมูลก็ย้ำชัดๆ เลยว่า เราควรจะพูดว่า drive carefully คือขับรถอย่างระมัดระวัง carefully ขยาย drive ไม่ใช่พูดว่า drive careful หรืออีกตัวอย่าง Susan plays the piano very well คือเล่นเปียโนได้ดีมาก well คำวิเศษณ์ ขยาย plays ไม่ใช่ใช้ very good คำคุณศัพท์นะครับ
เคลียร์เลยค่ะ ต่างกันชัดเจนเลย มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะขยายประธาน หรือขยายกริยานั่นเอง แล้วเหมือนจะมีอีกประเด็นเล็กๆ ในข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับลำดับเวลาใช้กับพวกจำนวนนับลำดับที่อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นเกร็ดเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ก็มีประโยชน์ครับ คือเวลาเรามีทั้งคำบอกลำดับที่อย่าง first second next last อะไรพวกนี้ กับคำบอกจำนวนนับ เช่น one two few many เนี่ยคำบอกลำดับที่มักจะมาก่อนนะครับ
อ๋อลำดับที่มาก่อนจำนวน
ใช่ครับ เช่น the first two days ไม่ใช่ the two first days หรือ the next few weeks ไม่ใช่ the few next weeks
โอ้โห สรุปแล้วการเรียงคำคุณศัพท์ในภาษาอังกฤษนี่มันมีเอ่อระบบมีระเบียบของมันที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่แยกความเห็นกับข้อเท็จจริง ลำดับของข้อเท็จจริงเอง ไปจนถึงกฎยิบย่อย เรื่องสี เรื่องการใช้หลังคำกริยา หรือกับจำนวน
ใช่ครับพอเราเข้าใจแบบแผนพวกนี้ มันก็ช่วยให้เราสื่อสารได้เอ่อชัดเจนขึ้น แล้วก็ฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วย เหมือนเรารู้จังหวะ รู้ไวยากรณ์ทางความรู้สึกของภาษาเขาจริง ๆ
จริงค่ะทำให้การใช้ภาษาอังกฤษมันดูมีมิติขึ้นเยอะเลยนะคะ ทีนี้คำถามชวนคิดส่งท้ายที่ได้จากข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็น่าสนใจค่ะ คือในชีวิตจริงเนี่ยภาษาเราก็รู้กันว่ามันยืดหยุ่นได้เสมอใช่ไหมคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงตามกฎเป๊ะๆตลอดเวลา ถ้าเกิดเราเจอคำคุณศัพท์ที่มันเอ่อกำกึ่งกึ่งๆอะค่ะเป็นได้ทั้งความเห็นทั้งข้อเท็จจริง
อืม
หรือเจอสถานการณ์ที่เราไม่แน่ใจจริง ๆ ว่าจะเรียงยังไงดี อะไรจะเป็นปัจจัยให้เราตัดสินใจเพื่อให้การสื่อสารมันยังออกมาดีแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องลองสังเกตกันต่อไปเนอะเวลาเราใช้ภาษาจริง ๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ